สวัสดีค่ะ วันนี้ทำ random ความรักนะคะ เรามาเช็คข้อความของคนนั้นนะคะว่า ในใจของเขาความคิดความคำนึงของเขาณตอนเนี้ยจริงๆแล้วเขาคิดยังไงกับคุณเขาอยากบอกอะไรกับคุณบ้างนะคะ ผ่านไพ่นะ บางสิ่งบางอย่างอ่ะเขาอาจจะไม่เคยบอกคุณเลยก็ได้ เขาอาจจะเก็บไว้ในในใจอ่ะนะขอให้ไพ่สแกนหัวใจเขาสแกนความคิดความรู้สึกเขาออกมานะคะ โอเคค่ะ อาจารย์จะถอดไพ่ให้คุณนะ อธิษฐานจิตนึกถึงคนนั้นของคุณได้เลยค่ะ พลังงานไพ่ใบที่หนึ่งค่ะ ลุ้นค่ะ เขาอยากบอกอะไรนะคะเอ่อเขาบอกว่า I would like to fix things between us นะคะ ฉันอยากจะแก้ไขเรื่องราวระหว่างเรานะคะ แสดงว่ามันมีความไม่เข้าใจระหว่างคุณกับเขาอยู่ เขาอยากกลับไปแก้ไขในจุดนั้นนะคะ นี่คือสิ่งที่เขาอยากจะบอกนะคะ โอเคค่ะ พลังงานไพ่ใบถัดไปค่ะ เขาอยากบอกอะไรกับคุณอีกนะคะ เขาบอกว่าไง um you have broken my heart but it's okay อ่า คุณทำให้ฉันอกหักอะแต่ไม่เป็นไรนะ ฉันก็ยังโอเคกับคุณอยู่ เออ นะคะ เขาอาจจะแบบรู้สึกนอยคุณหรือเสียใจหลาย ๆ อย่างที่คุณอาจไม่ได้ตั้งใจ และคุณก็อาจจะไม่คิดว่าเขาเสียใจก็ได้ ได้ก็ด้วยนะ ลองไปคิดดูนะว่ามันมีเรื่องราวอะไรบางอย่างที่มันเป็นจุดอ่อนไหวที่คุณไม่ได้คิดก็ได้ แต่เขาคนนี้คิดนะคะ เขาคิดเขาก็เขาก็อืมนะ รู้สึกเสียใจ รู้สึกเหมือนคนมันอกหักอะไรจริงๆ อะไรประมาณนั้นแต่แต่ก็ไม่เป็นไรอ่ะ ก็ก็รับได้อะไรประมาณนี้เขาก็จะอดทนทุกอย่างเพื่อคุณนะ ดูไปแล้วนะคะ โอเคค่ะ ข้อความที่เขาอยากจะบอกอีกคืออะไรนะคะไพ่บอกว่ายังไง ไพ่บอกว่า uh, I would like to start over again with you ฉันอยากเริ่มต้นใหม่กับคุณอีกครั้งอ่ะ เออ นะคะ โอเค ว้าว หวานมากเลย อ่า ข้อความถัดไปค่ะ เขาบอกว่ายังไง เอ่อ I want to walk away from you บางครั้งอ่ะ ก็มีความคิดนะ อยากเดินออกจากความสัมพันธ์นี้ อืม มันมีแหละ มันมีนะคะ คนเรามันอาจจะน้อยใจก็เหมือนที่บอกอ่ะ เขาน้อยใจนะ และยังไงอีกเขาบอกว่าไง เอ่อ แต่นั่นแหละค่ะ เขาก็บอกว่า I'm truly sorry for what I did. Please give me a second chance นะ ฉันเสียใจจริงๆอ่ะในสิ่งที่ อืมทำลงไปอ่ะ โปรดให้อภัย ขอโอกาสอีกสักครั้งได้ไหม เออ นะคะ เห็นไหม เขาเขาแบบสับสนนะอาจารย์ว่าบางครั้งก็คนเรามีความน้อยใจก็เฮ้ยอยากไปจากความสัมพันธ์นี้ เราคงไม่ได้มีความสำคัญสำหรับเขาไหมอะไรประมาณนั้น แล้วเขาก็ค้านกับใจตัวเอง เขาก็บอกอืมขอโทษนะ อะไรก็ตามที่ทำให้คุณเสียใจอะยกโทษนะ ยกโทษให้ผมด้วย ยกโทษให้ฉันด้วย ขอโอกาสอีกครั้ง อะไรประมาณนี้นะคะ โอเค มาดูกันต่อค่ะ เขาอยากบอกอะไรอีก Thank you for making me know what true love is. เอ่อขอบคุณที่ทำให้ฉันรู้ความหมายคำว่ารักนะคะเขารู้สึกขอบคุณมากเลยอะที่คุณน่ะทำให้เขารู้ว่าความรักมันเป็นยังไงนะบางคนอาจจะไม่ได้สัมผัสความรักด้วยซ้ำว่าความรู้สึกพลังงานของความรักที่ยิ่งใหญ่เนี่ยที่มี passion ต่อกันเนี่ยมันเป็นยังไงเขาอาจจะไม่เคยสัมผัสเขาอาจจะเคยรู้จักใครอะที่เป็นเหมือนชอบอยู่บ้าง แต่มันไม่ได้ลึกซึ้งในคำว่ารักจนกระทั่งมาเจอคุณทำให้เขารู้เลยว่าอ๋อนี่เองคือความรักนะคะโอ้โหคุณเป็นคนคนสำคัญสำหรับเขาจริงๆนะเนี่ยนะคะ อาจารย์ขออีกสักสามใบนะ ข้อความจากเขานะอ่าที่เขาไม่เคยบอกคุณก็ได้นะ โอเค เรามาดูกันอีกสามใบสุดท้ายค่ะ เขาอยากบอกอะไรกับคุณอีกนะคะ พลังงานไพ่ค่ะ เขาอยากบอกอะไรกับคุณอีก อ่า เขาบอกว่ายังไง I'm looking for someone who is ready to commit. เขาอะมองหาคนที่พร้อมจะจริงจังในความสัมพันธ์นะ เขาก็เห็นคุณนี่แหละ เขาก็เลยเหมือนกับติดต่อกับคุณเนาะ เพราะเขาอยากหาใครที่ที่พร้อมจะมี commitment กับเขาอะจริงจริงจังจริงใจอะไรประมาณนี้นะคะ โอเค แล้วยังไงอีกเขาพูดว่ายังไงอีกเขาอยากบอกอะไร อืมเอ่อเขาบอกว่า um, although this love seem hard, I will fight for it. ถึงแม้ว่าความรักครั้งนี้จะดูมันมันยากเหมือนกันนะ แต่ไม่เป็นไรอะ ฉันก็จะสู้นะ เพื่อคุณ เพื่อฉัน อะไรประมาณนี้เขาจะต่อสู้ เขาก็ยังพร้อมที่จะฝ่าฟันปัญหาอุปสรรคในเส้นทางรักที่คุณกับเขาอะเจอนะคะ เขาไม่ยอมแพ้หรอก เขาไม่ยอมเสียคุณไปค่ะ ขอพลังงานใบสุดท้ายที่เขาอยากจะบอกคุณลุ้นได้เลยค่ะ เขาอยากจะบอกว่าไงใบสุดท้ายนะคะเอ่อ Don't you know that you are everything to me?
คุณไม่รู้หรือว่าคุณน่ะคือทุกสิ่งทุกอย่างสำหรับฉันเลยนะ อืมนะคะ เนี่ยถ้าคุณเป็นผู้หญิงเนาะเขาก็บอกว่าคุณนั่นแหละ คือทุกสิ่งทุกอย่างของผมเลยนะครับอืมถ้าคุณเป็นชาย เขาเป็นหญิงก็นั่นแหละค่ะแปลนะ หรือเพศที่สามก็ตาม คุณคือทุกสิ่งทุกอย่างสำหรับเขาจริง ๆ นะคะ Don't you know that you are everything to me? โอเค ขอให้คุณโชคดีนะคะ ขอให้รับความสุข รับพลังงานแห่งความรักนะคะ ขอให้มีความสุขทุกท่านค่ะ เจอกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ